เข้าป่ากิ้งยากมาก กิ้งกิ้งบอลลิง ว้าว อ๋อโดนลิงกู ซีดเริ่มซีดพวกมึงเริ่มซีดไปลางบนไป
อืมไม่มีใครมา
ลงเลย
ก็บอกดักเอาเอเลนดอร์
ลงเลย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  ตีเลยตีเลย
อาจ คุยกับเพื่อนไง
เออ มันม่วงจ๋าอย่าเพิ่งตายมันม่วงจ๋า มาโดนปลามาโดนมาโดน มาโดนเร็ว ครึ่งหลอดครึ่งหลอดได้ไหมครึ่งหลอด
ยิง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 
เร็ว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 
ได้ โอ้ไม่โอ้ไม่
โอไปแล้วโอไปแล้ว หลังสองแล้วอ้าวหลังสองแล้วไปนะ
จะจะเจ็บแป๊บ
เฮ้ยเชี่ยแล้วไง
ใครเห็นแล้ว
เฮ้ยมีใครมาได้ไหมอ่ะชิบหายแล้ว
เนี่ย จะเรียก
ตายหมดแล้วน่ะ
ไม่ตายหมดหรอก
ใครเห็นแล้ว
ไม่ตายหมดหรอก ไม่รู้ว่ากูปล่อยมันม่วงไปตีปอมแตกแล้วใครเห็นบ้างใครเห็นบ้างใครเห็นบ้าง
เออเห็นเห็นหลอยป้อมเด้อให้ฉันแท็กเยอะๆเด้อ
จ้า สวัสดีครับผมเพื่อนๆ ทีเอ็นแปดทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับผมเรามากันอีกแล้ว
เจอแล้วต้อง
ตีพาหาครับ โอเคครับไปรับชมกันเลยครับผม
จะไม่พูดรวบรัดนะแก
เออพูดง่ายๆพอแล้วเดี๋ยวคนดูเบื่อ ถ้าไม่เบื่อก็กดไลค์กันนะครับ
หืม
แลกกันไปแลกกันไปอะไร
มีเตียนนะ
เหี้ยมันหา
มันไง
อะไรอ่ะ
น็อตน็อตน็อตเห็นปะ
เออ ฮึบโอ้โหสตันแมนครับจังหวะนี้ เฮ้ยเอาไง ฮะ
กูไกล
วางแผนดิ นี่ไงเจอต่อ เจอต่อโอ้โหไม่พ้นว่ะ แข่งเวลสี่ อุ้ย
เอ้ยโอ้โหโดนลูกบอล
ลูกบอลตามวางโดน
ไหนก็วะ
อืมมันอยู่ตรงนี้เนาะ
ล้านนะเว้ย เออ
ลาดักแค่เนี้ยเออ
ไปบนแล้ว
เก็บปะ
กิ้งกิ้ง
โอ้ยเชี่ย
กิ้ง โอ๊ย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  โอ้โหเกินไป
ดูเพื่อจะมากลาง
โดนอีกโบ๊ะ แม่งเอาแลนมาออฟสุดจัดว่ะ
อืม
อืม
ไม่ต้องทำอะไรแล้วกูอะกลับบ้านอีกแล้ว โอ้
แมวแดงมึงเหรอ
แดงโดน
ข้าวแดงมันข้าวแดงมาเติมหน่อยมาเติมหน่อย
มาแล้ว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 แวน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  แตกหนึ่งได้แครี่สวย เอาล่างปะล่ะเดี๋ยวกิ้งกิ้งไอ้คลิปไปให้เอาเปล่า เอานะเอานะ
เอาเว้ย
อมแล้วนะอมไปแล้วนะ
เอาเว้ย
ตีป้อมมัน ตายเลยไม่โต มันไปตีป้อมกันเนาะ ฮะไอ้สอง
แต่เขาห้าคนนั่นน่ะ
เร็วๆ
เอาเหี้ยกำลังจะเล่นน่ะ
เรียนหน้าตัวดีเลยได้ป้อมแล้ว
หรอ
สี่ตัวแล้วอ่ะ
อย่าอย่าทะลึ่งบ้องอย่าทะลึ่งบ้อง
อืม
เรียนหน้าแม่งเกรียนจัดเลย
อืม
หล่อไปสี่ตัวแล้วเนี่ย เฮ้ย เคหลีมันอยู่นี่ เก่ากันเนาะแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้เดี๋ยวเฮ้
ให้ฉันแท็กคลิปมึงไงจะได้รวยหน่อย ดาร์กน็อต
มันยังไม่เอา
นำมังกรอยู่
จะได้หรือเปล่า
เฮ้ยเฮียมันอยู่อ่ะเอาดีไหมอ่ะ
มา
จะเอาบัวมึงจะ
ไม่เอาคน
เอาเอาเอา
เอาบัว
ก่อนเนาะ
เออกูมี
ลูกบอลกิ้งกิ้งโป๊ะสวย
เออ
โอ้ยไม่โดนเฮีย
เออกูเอาปอมแล้วเด้อ
เลียน่ามานะเลียน่ามานะ
เฮียแล้วเฮียแล้ว
มามา
โอ้ย
มาบนมาบนมาบน
เดินช้าชิบหายเออเออ เอ้ยคนเดียวก็ได้ปอมแล้วเพื่อน
ไปเด้อ
เลือดน้อยว่ะ กลับมาทางนี้กันวะ อืม โอ้ไม่ต้องทำอะไรเลย
อีหูดับ
ตายซะตายซะตายซะ
แรดมันบน
โห
ตัวตายเฮีย
เฮียแม่งแทงแทนอีก โคตรแสบเลย
โอ้
ห้าศูนย์ห้าศูนย์ห้า
เอาดี
ดูงี้กูเล่นคิวเลนซะดีกว่าไอ้เฮียแต่เนี่ย
อย่างเนี่ย หัวหัวแท้
อย่าพูดอย่าพูด
อย่า เฮ้ยพลิกได้เชื่อฉัน ปฏิหารย์มีอยู่จริงเว้ย
พลิกได้พลิก
ขอแค่มันม่วงตัวเดียวอ่ะ มันม่วงตัวเดียวถึงป้อมในได้เลยนะเว้ย เฮ้ยดัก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 
อืม
เราต้องเก็บ
ฉันจะไปไปลิงดักหน่อย
บทคลิปเข้าเลย
เราต้องเก็บ
โห
อืม
รอดักเลยรอรอแย่งดักเลย
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
กูอยู่ใกล้อยู่กูอยู่ใกล้อยู่
ลิงเล่าลิงเล่า มึงจะรอดไม่ได้นะเฮ้ย เกินไป โอ้โห ลิงไงลิงดิลิงดิ
ลอยแรดด้วย
แหลกมาวะเฮ้ย โอ้ยลิงผิด
โห
เอเลน่าอยู่ป่าซ้าย
จะขนาด
โอ้โห
ไม่ได้
ไปไป
โอ้ยอย่างแรง
โอ้เข้าป้อมทำไม
ยังไม่ได้กันเวทเลยเฮีย โอ้นัว
มั่นใจ
ต่อกูด้วย
นัว นัว
กูไปหาพวกไอ้เหี้ย
โอ้โหพวกแมงมา
มันเอาฟ้า
ตัวแมงไรยากจัด ล่างดีกว่า
ไม่
กลางดีกว่า มันต่อยทีเดียว ต้องกลับบ้านเลยมั้งเนี่ย
เฮ้ย
โห เอ๊ะ
โอ้โห
โอ้โหแม่งเอาจัดเลยไอแอนดอนตัวนี้นี่
ลันดอร์กับลิเลน่าสองตัวน่ะ
อืม
เถื่อนจัด
ช่วยด้วยครับ
ตอนนี้ใส่ต้องใช้ปัดจัดการ
โอ้โห skill ก็ผิด เอาแล้วไงล่ะ โดนลิงก์ไปก่อน
อีกสิบวิเกิด
โดนไปแล้วหนึ่งป้อมเอ็มกลับมา โอ้ยอยากสวนจังเลย ว้าว
สวนเนี่ย
<laughs> ไม่บอกบอกช้าไปนิดนึง เห็นมึงเจ็บแล้ว โดนลิงโดนลิงเติมเลือดแป๊บเดี๋ยวพุ่งออกไปเดี๋ยวพุ่งออกไป
อืม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เนี่ยคนเดียวทำเซียนเย็ดแม่
อืมโดนตัดอีกรอบเมื่อกี้
เดี๋ยวได้ดาร์กก่อนเดี๋ยวได้ดาร์ก
สตันไปด้วย
ดัก
ก่อน เฮ้ยมันเพิ่งเอาอยู่
มีตัวมีตัว
กิ่งแล้วกิ่งแล้วกิ่งแล้วกิ่งซ้ำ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  ลิงแล้วลิงแล้ว
โดน
โอ้ยเจ็บเว้ย
เฮ้ยโอ้โห
อุ้ยว้าว
โดนอะไรเข้าไปวะน่ะ
ก่อนโดนตีนะเว้ย ไอ้เหี้ยทีเดียว
ว่าเออ
เออ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยพี่เต้ยพี่เต้ย
สวยโอ้ย สามตัวมันไกลตายหมดเลยเหี้ย
เออดิ
ถึงว่า
อะไรก็ไม่รู้ นี่ไง
เงินตีเลย
เก็บเล็มเก็บเล็มอีกตัวหนึ่งหล่นอยู่นู่นน่ะ มาแล้วปลาไหล ปลาไหลกู
เอาดาร์กไปไป
เอาดาร์กเลยบอก
ปลาไหลกูจะก้าวเอ้ยมันเลือดน้อยเอา
ดาร์กเลย
มามามา
ได้เพื่อนตอนนี้จังหวะนี้เอาได้
ไปกำลังไป
ตีตีตีเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ็มคัดดิเอ็มคัดมาดิ
เป็นยังไงก็
โอ้โหแม่งได้ด้วย กูอดมันม่วงอีกแล้วกูอยากได้มันม่วง
ช่วยด้วย
มาแล้วมาแล้ววิ่ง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 
แล้วไปซุ่มไปซุ่ม
ไม่ทัน
ร้อยเลย
เออเรือมัน
เรียบร้อยเลย
เรือมันเยอะอยู่เรือมันเยอะอยู่ ปลาไหลปลาไหลปิดปลาไหลปิด
กูยิงไม่เข้าไม่ไม่
โดนนี่ทำเซียนทำเซียนมาเล่นม
มีใคร
อืม
าเคลียร์เคลียร์เคลียร์ได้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  มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
กูไม่มีเลือดมึงดูดิ
เออป้อมแตกป้อมแตก ฮึบ เอาเกาะไปอ้าวไม่ได้เกาะ ไปเอาเอาฟ้าเอาอะไรไปเร็วเดี๋ยวอดอีกเฮ้ยมันเอาอีกแล้ว
เออเลือดกู ไอสัตว์เอ้ย
อยู่ตามอยู่
ได้ได้ฟ้าแมวฟ้าเอ็ม
กัดก่อน
ฟ้ายังอยู่นะ
รอรอเลือดกูไม่มี
เหรอ
เราไปเอามังกรไหม
เอาน้ำเนี่ยเอามังกรนะ น้ำ
ตังค์จะได้เท่าๆกันหน่อย
พูดจะอมปลาไหลไปเนี่ยนัวเลยเนี่ยบอกเลย อย่าให้ถึงเวลานั้นล่ะ <laughs> อย่าให้ถึงเฮ้ยเป็นเราอยู่เว้ย
ทำแผนชั่วร้าย
ลิง แล้วก็ โดนโดนลิงอยู่สวยเดี๋ยวมังกรแล้วมันโดนจัดเคลมเคลม อย่าอย่ามาลาดไอ้หนู สี่เด็กก็สี่ก็เวก็เริ่มตายรัวๆเขาเว้ยเอเรนดอร์อ่ะโดน โดนอีก
ใครมาบนมาวะ อีเวนเล่น
ไป
ไม่มีอยู่ข้างล่างหมดเลย
อยู่ไหนวะ เสียวเล็กกระโดดทีเดียวตายเลยเนี่ย
ไม่ไปดีกว่าไม่ไปดีกว่าอ่าอะไรบนนะ โอ้ย <laughs> เอา
ไอ้เหี้ยว่าแล้ว
เอาเหรอ
กลับแล้ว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 กลับได้กลับได้กลับได้
กิ้งไปพอดี
คิดอยู่จะกิ่งไหมสุดท้ายก็กิ่ง
จะเอาลอยป้อม
เออ
เดี๋ยวด้านล่างใหม่ด้านล่างใหม่
เห็นบน เห็นบนสูงไง
ทีเดียวตายแล้วแรดอ่ะ
เฮ้ยมาแล้วว่ะพวกเรา เงินตามนิดเดียวแม่สองพันเอง ฟาร์ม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  ฟาร์ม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 ก่อนเร็ว
บนคลิปเข้า
นกหายไปไหนหมดปะ
มาเอาแดงเลยมาเอาแดงเลยมาเอาแดงเลย
แต่เลยมีคนไปเคลียร์บนอีก
ไม่เป็นไรได้
ดาร์กสิบห้าวิห้าทีเราตรงไหนเนี่ยดาร์กสิบห้าทีอ่ะ
ใช่มันต้องเป็นของเราเฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอหมาหมาหมาเลยจิ้งจอก กูมีกันเวทแล้ว เฮ้ยมันยิงฉัน
ไปไปฉันขึ้นไปบนนะรอแป๊บนึงนะเกิด
เลยบน
เฮ้ยขึ้นไปบนแล้วยังไงดีเอาไงดี
ฟ้า
โอ้ย
สั่นมาฟ้า
โดนดักแล้วโดนดัก
กว่า
จะเข้าป่ากิ้งยากจะเข้าป่ากิ้งยากมาก
เอาเลย
กิ้งกิ้งบอลลิง วู้ อ๋อโดนลิงกู ซีดเริ่มซีดพวกมึงเริ่มซีดปากกลางแล้วมาผ่าไฟแดงผ่าไฟแดง โอ้ยแม่ง
ยกสวยจ้ะ
เอาคลิปไปอีกอะ
มีกิ่งอ่ะ
ไปบนดีกว่าไปบนดีกว่าเปลี่ยนเปลี่ยนสูตรเปลี่ยนสูตรไปเคลียร์คลิปเร็ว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 เดี๋ยวเดี๋ยวกิ่ง
ไอ้ตาแกส
กิ่งห้าร้อยเมตรกิ่งห้าร้อยเมตร หาจุดหาจุดหาจุด
ไปยัง
เดี๋ยวฉันดาร์กรอด้วย
วิ่ง ไป
ได้
ไป
ขอคิวแม่งเอ้ย
โอ้ได้แค่นี้อะไรวะ เฮียกิ่งตั้งนานไอ้สัส
มาแล้วมันมาแล้ว
ดาร์กรอเกิดแล้ว
ไปไปลางดีกว่ามั้งเอ้ยเอากลางได้เอากลางได้
การกู
ไม่มีโอมมาไม่มีกิ่งอ่ะ
ดาร์กเกิดน็อตดาร์กเกิด
เออเออเอาเอาเอาป้อมเนี่ยเอาป้อมได้เอ้ยมันเกิดหมดแล้วว่ะ ถอยดีกว่าเราถอยดีกว่าเรา เอาดักเอาดักมุ่งมาที่ดักมุ่งมาที่ดัก
เฮ้ยคลิปล่างเข้าคลิปล่างเข้า
มาไหลไปส่งมาไหลไป เฉย
มาแล้ว
มิงไปดึงฝั่งนู้น
ไปเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่ลบได้อีก เกินไปมุ้ยอ่ะ มารับหน่อยได้ไหมอ่ะมารับ วิ่งวิ่งวิ่ง
เอาเลนไหนเอาเลนไหน
ได้ดักแล้วบอยได้ดักแล้วบอยเดี๋ยวมึงเจอของจริง
โดน
มึงเจอของจริง
ไปเลนล่างนะ
เออ เออมาไหลไปกับพี่ไหมน้อง รอมัน
ไปไปไป
รอมันรอมันรอมันไหลหวดไหลหวดไหลหวด
เฮีย
เอ้ยไม่ทันเฮ้ยเฮ้ย
กูไม่น่าตายเลย
เว้ย เราเหลือเยอะกว่าเราเหลือเยอะเหมือนกัน
อืม
ปล่อยเลนไหนว่ามา
เมื่อกี้เลย ตัวเป็นไหนเมื่อกี้อ่ะ
เออ เดี๋ยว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 ขอกลับบ้านแป๊บนึงนะ
อืม
เอ้ยออกไฟเขียวดีกว่า มาเลย
เต็ม
ไปดันดันบนเยอะๆได้เปล่า มาโดนได้เวลาเราแล้วมาโดน
นี่นี่
ลากไปสักสองตัวดิ
เราจะทำการใหญ่ใจต้องนิ่ง
เอาไปสักสองตัว ลิงก์แล้วหนึ่ง
เอ็มเกิดแล้วนะ
เอ็มเกิดแล้วหรอ เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะจัดเลยเว้ยเฮ้ย
อืม
เอ ทำอะไร
ไปไป
เยี่ยนักหมดยังมียังมีไอ้ม่วงยังมีไอ้ม่วงอีกตัวหนึ่ง เอาบนเยอะเอาบนเยอะเอาบนเยอะแปดวิไม่
เอลซี่
อ๋ออีกต่ออีกต่อ
กิ้งแปดวิแปดวิแปดวิเอาบนเยอะเอาบนเยอะสองห้าวิห้าวิ เฮ้ยจะเพิ่งตายนี่ไปล่างบนไป
อืมไม่มีใครมา
ลงเลย
ก็บอกดาวเอเนนดอร์
ลงเลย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  ตีเลยตีเลย
อาจ คุยกับเพื่อนไง
เออ
ไปแล้ว
มันม่วงจ๋าอย่าเพิ่งตายมันม่วงจ๋า มาโดนปลามาโดนมาโดน
ไอ้กูจะ
มาโดนเร็ว
ตามอยู่
ครึ่งหลอดครึ่งหลอดได้ไหมครึ่งหลอด
ยิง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 
เร็ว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 
ได้ ได้
เร็ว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 
โอ้ไม่โอ้ไม่
โอไปแล้วโอไปแล้ว เอ
เองถอยเลยด้วย
อ
ไปแล้วไปแล้ว
เออวิ่ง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 ได้บอลมึงแล้วได้บอลมึงแล้วโดนตีได้บอลอีกเปล่าได้บอลอีกเปล่าเดี๋ยวหลอกล่อลางก่อนหลอกล่อลางก่อน
ได้แล้ว
เฮ้ยกลับเดี๋ยวกลับไปเติมเลือดก่อน
ไอ้ปอมนี่ ไปไปเติมเลยเติมเลย
เฮ้ยดักจะเกิดไปดีว่ะหกสิบวิ
อ้าวตั้งหลักดิให้ปลาไหลรอดักก็ได้ รอมันรอเลยเร็วเร็ว ลิง โอ้ยมาดูเลือดจัดเลยโดนไอเวนไอเวน ขอโทษคำหยาบนะครับอุ้ยลิงแล้วลิงแล้วเพื่อน
ไป กิวอ่ะ
เอ็มไปทันนี่
เกือบไปกูเกือบไปเกือบคิด
โอ้ย เกือบคิดเกือบคิด
ไปแหละไปแหละ
เกือบคิดเอาไงเอาไง
ไก่ตั้งเลย
ไปไปล่างไปไปล่างไปดูเลือดล่างไป
วิ่งต่อ
ใครไหวมาบนใครไหวมาบน
ดักเกิดแล้วดักเกิดแล้ว
รักเกิดแล้ว
แล้วเกิด
เอ็มไปรอรอล่างนี้เอ็มรอล่างไกลๆดิ
อืม ได้ได้
มันรู้ดิ เลยโอ้โหลิเลน่า เฮ้ยมันขายรองเท้าทิ้งเว้ยลิเลน่า
อะไรเลยอะไรเลย
ขายรองเท้าทิ้งเว้ย
ไปไป
สวยรอมันม่วงก่อนใจเย็นใจเย็นค่อยเล่นใจเย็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 น
เอา
โอ้ยเคลลี่มึงโคตรน่าโดนเลยเฮ้ยล่างสูงอ่ะสนไหม
ไป
ปล่อยเลยก็ได้นะไปบนเลยไปบนเลย
ไปไหนเนี่ย
เตรียมตัวมาโดนได้ล่างเล่าแล้ว เดี๋ยวรอมันม่วงออกไปอ่ะ
ไปด้วยไปด้วย
อย่าเพิ่งเคลียร์นะอย่าเพิ่งเคลียร์นะอย่าเพิ่งเคลียร์อย่าเพิ่งเคลียร์
ไปด้วย
เอ็มเล่นล่างดี ไป
เออกูเคลียร์อยู่
ขอสองตัว
กูเคลียร์ร่างกลาง
หลอกลองให้ได้ไปหาคนไปเร็วเคลียร์เคลียร์เคลียร์
อย่าปิงพอฉันน่ะ
ล่างสองแล้วอ้าวล่างสองแล้วไปนะ
ไปไปเที่ยวแป๊บ
เฮ้ยเชี่ยแล้วไง
ไม่เห็นแล้ว
อยู่
เฮ้ยมีใครมาได้ไหมอ่ะชิบหายแล้ว
เนี่ย จะเรียก
ตายหมดแล้วน่ะ
ไม่ตายหมดหรอก
ใครเห็นแล้ว
อืม
ไม่ตายหมดหรอก ไม่รู้ว่ากูปล่อยมันม่วงไปตีปอมแตกแล้วใครเห็นบ้างใครเห็นบ้างใครเห็นบ้าง
เออเห็นเห็น
เฮ้ยกูไม่ต้องให้คนตีก็ได้นี่หว่าเฮ้ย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 มามาโดนมาบนมาโดนมาบนมีคน
เฮ้ย เอดอดันเว้ย
เฮ้ยล่างคลิป ล่างไม่ล่างคลิปสูงอยู่ว่ะ
ไปลางไปไหนคลิปใกล้คลิปใกล้
โอเคคลิปกลางโอเคโอเคเดี๋ยวกูไปเอาคลิปกลางมา
คลิปสูงคลิปสูง บอกมา
มาโดนจะเพิ่งตายนะมาโดนนะ
ยืม ยืมซิปโอ
เร็ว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 ใครใครมาเข้าปาก
ฉันถอยฉันถอยอยู่ฉันถอยอยู่
มันเหลือกี่ตัววะโอ้โหมันเหลือเยอะกว่าวะเอาไงเดีย ไม่รู้
ซีด
กูเลี้ยงกูเลี้ยงมันม่วงก่อน เกิดมาแล้ว
โอ้ยลิน่ามันจะไม่ตายเลย
มันม่วงยังอยู่
กลับไปเติมเลือดก่อน
เฮ้ยอย่าเพิ่งตายกันนะ ขอให้เหลือมันม่วงตัวนึงเถอะ
เอ้ยโดนดัก
เฮ้ยมันม่วงหนี เพิ่งหนีดิ มันม่วงจ๋า เอ้ยโอ้โหกิ่งไม่ทันนี่เชี่ย จะเลี้ยงมันม่วงหน่อย
คลิปล่างเขา
เฮ้ย ลากคลิปเข้า
โดน สวย เอ้ยอย่าหาหาร เอาโอมมันม่วงไม่ทัน
เดี๋ยวเราเลี้ยง ตัวใหญ่ดีกว่า
กูไป
เนี่ยฉันจะ
แตก
กำลังเอง
เอานะ
ข้าง
เดี๋ยวกูกำลังเองไป
ไปเลยดีกว่าเอาป้อมไหนก็พอแล้วเอาป้อมไหนก็พอแล้วไม่ต้องสนใจใคร สวย โอมไม่ทันแล้วตรงนี้
ถอยถอยถอย เอ้ามันตายหมดแทนนี่
ตายหมดที่ไหนอ่ะยังอยู่ ลิงอยู่ลิงอยู่ลิงอยู่นิดเดียว
โอ้ my god
ไอ้บานแตกเอ้ย
บาแตกบาแตกบาแตก
แตกแตก
แตก
แตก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 
เหี้ย
เอาเรื่องครับผมโอ้โคตรฮาเลยครับช็อตนี้ทุกคนถ้าชอบนะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมถ้าใครอยากเล่นด้วยนะครับผมผมจะลิงก์ส่งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมจะเป็นกลุ่มไลน์นะครับ เข้ามาได้เลยครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์
ตักแล้วเหรอ
อะไรไม่ใช่บอกคนดู
พูดคลิป
ตาย